เจอตัวแล้วครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต truck thailand ครับ โอ้โห อุ้ย เต็มกล่องเลยพี่น้อง เขาเรียกว่ารุ่นอะไรวะนี่ วู้ เอา ไม่ยอมออกใช่ไหม ดันตูดเลยครับ ไป อู้ โอ้โห เครื่องเท่าไหร่วะเนี่ย อู้ อู้ โอ้โห ใหญ่อลังการมาก อยู่ที่อำเภออรัญญประเทศครับตรงนี้เป็น งานขุด อ่า ผมโรงงานน้ำตาลครับอยู่ที่อรัญครับ ทีมงานไหนนี่วิศวพันธ์ แคทสามสองสาม จี เอ็กซ์ ครับ อือหือ ปุกกี้ใหญ่บึกบึนมากเลยอ่ะ โอ้โห อือ ฟันปีศาจครับฟันแหลม เอา ดินแข็งครับ อู้ โอ้ โอ้ยร้องกินจาระบีแล้วลูกพี่ อือ ผมชอบมากเลยบุ้งกีแคทอะทรงมันได้มากเลยครับเจาะดินแข็งดีครับ อือหือทรงมันแบบโค้งแบบลึกๆมันเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ โอ้โห เต็มแล้วครับ ไป แหม คลานแบบสบายๆเลยครับ โอ้โห ดูขุดแล้ว สบายตามากเลย นี่ ตัดแนวครับ ของคันนี้ล็อกน่าจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ของซูมิโตโม่คันนั้นน่าจะยาวครับยาวไปนู่นเลย นู่นยาวไปนู่นเลยแหละ คนละห้าไร่ เดี๋ยวเราไปถามพี่เขามาจากไหนครับ ถามดูหน่อย สวัสดีครับ มาจากไหนปะ
โคราช
โคราช โอ้ ทำไมได้เอารถนั้นมาวิ่งอ่ะ
ที่มันไม่มีงานเขาก็เลยให้เอามาช่วยวิ่ง
รถรถวิ่งอะไรนะ วิ่งหิน ใส่กี่ตักนี่
ตัก
สิบเองนะ โอ้ ของป๋าไปถึงไหนนี่ล็อกเนี่ย
ไม่
ข้างหน้านู่นยาวไปนู่นเหรอ อ๋อเราจะเจาะข้างหลังให้มันลึกก่อน อ๋อเพื่อ
ถ้าฝนตกมาน้ำมัน
ฝนตกมาจะได้อยู่นี่เลยแจ๋ว ยอดเลยครับ กี่ชั่วโมงแล้วครับรถคันนี้
แปดร้อย
แปดร้อยเพิ่งเอามา ขอดูภายในหน่อยได้ไหม ผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ป๋าเป็นคนที่ไหน
คนโคราชนั่นแหละ
คนโคราชเลย อ๋อโคราชบ้านเอง เอาตัวนี้ทำไมมันถอดออกอะ
มันกันนี้เนี่ย
ฮะ
มันอยู่กันนี้เนี่ย
มันเป็นแค่นี้นะ
เออ
อ๋อ ตัวนี้ระบบไฟเยอะไหม
ไม่เยอะมันแค่
ไม่เยอะเหมือนเน็กเจนป่ะ
ใช่ วันนี้เกมมันมีกล้องมีอะไรไหมอันนี้มันไม่มี
อืมในความร้อนอยู่ตัวไหนครับ ความร้อนตัวนี้ อันนี้อะไร
เออ
โอ้
อันนี้ความร้อนเครื่อง
ครับ ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครึ่งหนึ่ง
แค่นี้ อัดทั้งวันก็แค่นี้
แค่นี้เนี่ย
ตัวนี้บุ้งกี่เท่าไหร่ครับปลาเนี่ย
ไม่รู้กัน ขับอย่างเดียว
ขับอย่างเดียว ตอนนี้เจาะให้ได้สิบเมตรครึ่งเลย โอ้ โอเครถมาแล้วครับ ถูกแล้วทำแบบนี้แจ๋วเลย ตรงนี้คือจะเจาะให้ได้ระดับเลยนะครับเพราะว่าเผื่อฝนมา น้ำจะได้ลงมาอยู่นี่หมดเลยครับ
อันนี้ได้ระดับแล้วบอกครับ
สิบเมตรสิบเมตรครึ่ง
ล็อกเขาแค่นี้นะ
ใช่นี่ยาวไปนู่น ถึงพุ่มต้นไม้นู่นน่ะ นู่นน่ะ คือแกจะเจาะตรงนี้ให้มันได้สิบเมตรเลยไง เวลาฝนมาก็เยน้ำอยู่นี่เลยนะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
วางแผนได้ดีเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าดูรถคันนั้นขึ้นอู้
อันนี้แกขับเองเหรอเจ้าของ
ยังโหดเลยอะ ฮะ
เจ้าของขับเองเหรอ
ไหน
เนี่ย
ไม่ มาจากโคราช อะไร
ดูเสียงปั๊มมันอัด
แรงเนอะ สุดยอดเลย
ไม่ได้ขอแกลองเลยหรอก
ฮะ กี่ตักวะเนี่ยสามใช่ไหม
ตามแล้ว
สามตักแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพาไปอยู่ตรงนู้นครับ รอชมรถเหมือง ขึ้นบ่อครับอื้อ แบบว่าเร่งเครื่องอย่างแรงอะ ดินตักง่ายอยู่เนาะ สบายเลยอะ
แต่มันวิ่งไกลเฉยๆเนาะ
เออวิ่งไกล
รถเรามันไม่คุ้มเนาะวิ่งไกลเนาะ
ไม่คุ้มไม่คุ้มหรอก รถดำหกล้อดำอ่ะไม่ได้หรอก ถ้ามาต้องสิบล้อเลยนะครับสายแบกเลย
หกล้อได้แต่ต้องเป็นหกล้อยางเก้า
ใช่ ต้องเป็นหกล้อใหญ่
แปดตักเอง
แปดคุกกี้ใหญ่ เอ้ยล็อกกี้ นี่ ต้องอันนี้ครับสุดจัดไปเลยครับ โอ้โห เครื่องเท่าไหร่วะเนี่ย อือ เด้ว่าเครื่องเท่าไหร่เนี่ย ดูไปเหมือนจะเป็นเครื่องคอมมินนะ
เครื่องเหมือนไม่ใหญ่มากเนาะ
เหมือนเครื่องคอมมินอะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นน่ะทางขึ้นตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวมาชมกันที่ทางขึ้นตรงนี้ดีกว่าครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ อ๋อแคทจอดทำไมวะนั่นน่ะ